สามก๊กตอนที่สี่สิบเก้าเล่าปี่เข้าเสฉวน ฝ่ายเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตงเกรงว่าโจโฉจะยกทหารมาทำอันตรายก็คิดทำการซ่องสุมทหารเพื่อต่อสู้โจโฉ จึงคิดไปตีเอาเมืองเสฉวนเป็นที่มั่นฝ่ายเล่าเจี้ยงเจ้าเมืองเสฉวนรู้ดังนั้นก็ให้เตียวสง ไปยุยงโจโฉให้เข้าตีเมืองฮันตงเมืองเสฉวนจะได้ปลอดภัย ฝ่ายเตียงสงก็ได้ลอบเขียนแผนที่เมืองเสฉวนไปด้วยหวังยกให้แก่โจโฉ เมื่อเข้าถึงฮูโตแล้วโจโฉเห็นอาการเตียวสงเจรจาหยาบช้านักจึงไล่เตียวสงออกไปเสียฝ่ายเตียวสงคิดอับอายนัก ก็มีกล้ากลับไปเมืองด้วยมิสมคำรับปากแก่เล่าเจี้ยงจึงเข้าไปหาเล่าปี่ตัวขงเบ้ง แลเล่าปี่ก็ออกมาต้อนรับขับสู้อย่างดีเตียวสงจึงซาบซึ้งใจนักมอบแผนที่เมืองให้แก่เล่าปี่แล้วก็ลากลับเมือง ฝ่ายเตียวสงก็ให้หวดเจ้งเบ้งตัดเป็นธุระอยู่ข้างในแล้วเข้าบอกเล่าเจี้ยงให้เชิญเล่าปี่มา ช่วยคิดอ่านป้องกันเมืองเล่าเจี้ยงเห็นด้วยแลขุนนางคัดค้านทัดทานเป็นอันมาก เล่าเจี้ยงก็มีฟังแล้วว่าเล่าปี่กับตัวแท้เดียวกันคงมิคิดร้ายด้วยแล้วเชิญเล่าปี่เข้ามา เล่าปี่จึงเอาแต่บังทองฮองตงอุยเอียนไปเล่าเจี้ยงก็แต่งโต๊ะเลี้ยงเล่าปี่ทุกวัน บังทองก็ว่าให้เร่งกำจัดเล่าเจี้ยงเสียเล่าปี่ก็มิยอมทำตามด้วยเป็นแท้เดียวกันอิดเอื้อนอยู่